ทีนี้ล่ะ ทำไม ต้องมาอยากดูใบหน้าของสถาปนิกทรงพรล่ะ อยากดูว่าวันนี้ใส่ อ่าเนคไท แบบไหนเป็นลายอะไรของเกาหลีญี่ปุ่นของอเมริกาหรือของไทยนะเครื่องรางของขลังมีอะไรบ้าง มีพญานาคใส่แหวนสีไหนบ้างแหวนมงคลอ่ะ ปากกาเป็นยังไง พกแว่นตาไหมทรงผมอะไรนะครับในการแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน อยากเห็นไปทั้งหมดนะทุกๆวัน ดาราเกาหลีล่ะ พระเอกญี่ปุ่นอเมริกาทอมครูซล่ะเคียนูรีฟ แบทพิต หรือ ดาราช่องเจ็ดช่องสามก็ทำไมไม่ไปดูล่ะ เขาก็บอกว่า เอฟ ซี นะบอก ดูแล้วไม่มีประโยชน์นะดูแล้วก็แค่หล่อ แต่ทางวันครบวงจรไงครบหมด one stop service ไงเนี่ยนะซ้ายขวาบนล่าง หน้า หลัง มันก็ไม่ได้หล่อนะมันดูดีนะครับโดยภาพรวมเนี่ย มันรักษาโรคได้นะครับผมแปลกแต่จริง เออไม่เชื่อถาม เอฟ ซี แล้วกัน นะครับจากคนที่ทานยาเนี่ยนะ ยาโรคซึมเศร้า ยาโรคจิตเภท ต้องไปหาหมอหรือว่าเป็นวิตกกังวลจริตหายนะ ดูทางชุมพรก็ต้องออกทำมาให้เนี่ย เอฟ ซี ใครที่อยากชื่นชมผลงานจะสลับกันไปนะแต่เขาอยากเห็นหน้าด้วยมันจำเป็นนะครับ เอฟ ซี ฝากให้คิดด้วยนะ ทำเพื่อ เอฟ ซี ขนาดนี้แล้ว เพื่อนะเพื่อมนุษยธรรมเพื่อการรักษาโรคเพื่อประหยัดยาให้หลวง หลวงจะไม่ต้องผลิตยา จิตเวชไม่ต้องผลิตยา โรคซึมเศร้า นะครับคนจะได้ดีขึ้นสภาพจิตจะดีขึ้น คนเราเนี่ย ถึงจะเก่งไม่เก่งถึงจะฉลาดไม่ฉลาดยังไงขอให้อย่าไปดื่มเหล้าอย่าไปสูบบุหรี่อย่าไปเล่นการพนันอย่าไปมั่วสุมอย่าไปเข้าผับเข้าเธคเข้าบาร์ยังไงก็ดียังไงชีวิตก็ มีความสุขยังไงก็ มีหมากสตังค์ใช้แหละนะ นั่งสมาธิสิ นั่งสมาธิแล้วคิดได้เอง ถ้าไม่มีเหล้าเข้าปากนะ ไม่มีบุหรี่ไม่มียาเสพติด ยังไงก็ดำรงชีวิตอยู่ได้มีความสุขรวยยังไงก็รอนะไม่มีสารพิษพวกเนี้ย ถามว่าสถาปนิกทรงพรแต่เด็ก หน้าตาดีไหม ก็ประมาณนึงแบบบ้านๆน่ะผู้ชายบ้านๆแต่ว่าพอจิตใจดีอะไรดีทำดีคิดดีมันก็ออร่าออกมาเอง ไอ เอฟ ซี อย่าไปหวังเลยอย่าไปคิดเลย เพราะอยากจะหล่ออยากจะเท่อยาก smart น่ะ หวังที่จะเป็นคนดีมีคุณธรรมนะ ใครไม่ชื่นชม อย่างน้อยแล้วก็รู้ตัวเอง แล้วก็ชื่นชมตัวเองนะครับอืมนะ ฝากให้คิดนะ เอฟ ซี ครับผม